ฟึบโอ้โห
โอ้ย
นี่ครับผมเปิดตัวเจ้า TWITTER R10 Pro ครับผมที่ใหม่เลยนะครับผมตัวนี้นี่เป็นไงครับ เรามาดูกันเดี๋ยววันนี้เรามาดูสเปคตัว R10 Pro ตัวนี้นะครับ ปี 2025 นะ มาพร้อมกับชุดขับ Shimano 105 12 Speed นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสเปคคุ้มๆสำหรับคนที่ดู YouTube อยู่นะครับ แล้วก็ดูช่องทางอื่นๆด้วยนะ นี่คุ้มๆเลย เรามาดูกันสเปคแล้วก็ราคากันท้ายคลิปนะครับ ผมบอกเลยว่าราคาแบบตลาดแตกครับ อันนี้
ใจเต้นแรง <laughs> สวยมาก
มันสวยมากประมาณนี้
ใจอึ้งอึ้ง
ชอบสีไหนที่สุดครับ
นะ
ชอบสีขาว
ชอบสีขาวเนาะ
ไม่เราบอกไงเราบอกเขาว่าไม่เคยเห็นบอกแบบนี้เออ
ครับ ใช่ ผมว่าเพิ่งเคยเห็นเบาะตัว
ใช่
3D เนี่ยครั้งแรกแบบว่าสีขาว
3D อ๋อ
ของ 3D ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ประมาณนี้ขึ้นรูปแบบ
มันน่าจะโก่งโก่งก้น
3T ใช่ครับ สบายสบายนุ่มนะครับตัวนี้
<laughs> ใช่ไหมเออนุ่มอ่ะ
ใช่ปกติเบาะพวกนี้เขาขายกันประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วนะครับ
อ่าอืม
นี่ตัวนี้เลย
สวยอ่ะคือแค่สีเขาก็
ใช่ครับ ตัวนี้ที่ว้า
เด่นสุดแล้วอ่ะ
วกว่าเนี่ยคือชุดขับของเขาชุดขับของเขาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยราคาที่เขาขายกันเนี่ยถ้า search ในเน็ตเนี่ยซื้อ pure ๆเลย 25,900อ่ะเราตั้งไว้เลยนะ 25,900 ชุดขับเขาถามว่า
เฉพาะชุดขับนะ
โอ้เฉพาะชุดขับ
ใช่ชุดขับคือนี่เลย
ฟุกเซ็ต
Shimano
ค่ะ
105 นะครับ
105
นะ
15,900 ตัวนี้
โอ้แค่ชุดขับก็
ใช่ครับ
เต็มที่
นี่นะอันนี้
ใช่ครับตัวนี้ 12 speed นะครับ
12 speed นะ
ไฮดรอลิกด้วย ปั๊มเบรกไฮดรอลิก นี่ ดูมือเกียร์ข้างหน้านี่ไม่ใช่แบบเอ้ยของ no name นะครับ นี่ของ Shimano นะครับ ของ Shimano เป็นไงครับ ตัวนี้ R10 Pro
อุ้ยเบามาก
ของเรา นุ่มใช่ไหมครับ
นุ่มมากค่ะ
เบรกเป็นอะไรนะเบรก
ไม่ต้องออกแรงเลย
ไฮดรอลิกมันจะเป็นปั๊มน้ำมันใช่
เป็นไฮดรอลิกใช่ไหมปั๊มน้ำมัน
เออไม่ต้องออกแรงเลย
ทำ ระบบน้ำมันครับผมตัวนี้ก็
มาก
เป็นดิสนะ
ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะต้องยุ่งอะไรไหมคือเรามีหน้าที่ปั่นอย่างเดียวนะครับ เสียอะไรเข้าร้านอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าเสียยากนะครับ แต่ได้ข่าวว่าเฟรมตัวนี้รับประกัน 5 ปีใช่ไหมใช่ครับเฟรมตัวนี้รับประกัน 5 ปีนะครับ
5 ปีโห
แล้วก็ชุดขับเนี่ยรับประกันด้วยนะครับ มีอะไรก็เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้
รับประกันจากโรงงานและรับประกันจากร้านด้วย
ใช่ครับมาหมดเลย ตอนนี้คือปั่นคุ้มๆปั่นแบบคุ้มสุดๆอ่ะเรามาคุยเรื่องสเปคตั้งแต่ข้างล่างกันนะครับ ตัวยางของเขาเนี่ยให้มา 700คูณ28 นะครับ ตัวนี้ 700คูณ28 ล้อเห็นดำๆอย่างนี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับผม
นี่นะขอบล้อ
ล้อเป็นอลูนะครับ
ดู
ใช่ครับผมแต่ว่าผิวลื่นดีนะครับ
นี่แต่งมาเรียบร้อย
Retrospect นะครับ
หน่อย
มาดูใบดิสของเขาใบดิสสีสวยนะครับ ผมบอกเลยสีรุ้ง
ใช่ใช่สีรุ้ง
พิเศษเนี่ยคันนี้ผมบอกเลยว่าที่ขายมาเนี่ยไอ้รถแบบประเภทอย่างเงี้ยมาจากโรงงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะให้มา 6 รู แม้แต่แบบรถตัวท็อปให้มา 6 รูแบบใบดิส6รูครับ ตัวนี้ให้แบบ central lock มาแล้ว ก็คือเป็นแบบว่าเปลี่ยนใบดิสอะได้ง่ายเลยเวลาลูกค้าจะเปลี่ยนล้อทีนึงอะครับ
โอ้
ตัวนี้ใช่ครับ มันจะแบบระบบล็อก central lock เวลาจะเปลี่ยนได้ง่าย
เปลี่ยนใบดิสใช่ไหม
ใช่ครับเปลี่ยนใบดิสแล้วก็จะไปย้ายล้ออะไรอย่างเงี้ยทำได้ง่ายนะครับ
อ๋อ โอเค
ตัวนี้ก็จะทำได้ง่าย แล้วก็ มันเลยดีอ่ะผมบอกเลยว่ามันเก็บมาดีมากประมาณนี้เมื่อกี้เรามาที่ล้อและที่ยางและเราอยากจะโชว์ตรงตัว อะแดปเตอร์ตัวถอดล้อหน่อย6เบอร์6หรือเบอร์ 5
อ๋อ
เบอร์6เดี๋ยวเรามาดูตัวถอดล้อ
ตัวดุมล้อใช่ไหม
ใช่ใช่
ปลดเร็วอย่างว่า
ใช่
อ๋อกดเร็วเหรอ
การปลดอันนี้ก็คือใช้แค่หกเหลี่ยมหมุนนะครับประมาณนี้แต่ผมบอกว่าวัสดุของเขาอ่ะดีมากผมบอกเลยเนี่ยเรามาให้ดูกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อุ้ยง่ายอ่ะ
โอ้ยแบบทองเหลืองนะครับแบบอลูแบบน้ำหนักดีครับของดีนะครับ
อันนี้คือปลดแล้วใช่ไหม
ไหน
ใช่
ปลดล้อ
ไหน
ปลดแล้ว
ได้เลย
แสดงว่ามันไม่ใช่
ปลดแล้ว
อ๋อ
อุ้ย
เบานะครับ
เบา
เป็นปลดเร็วรุ่นใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับมันไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับแต่ว่า
อืม
โอ้อย่างเบาเลย
ของดี
แต่ของดีใช่คือดูแล้วมี
ใช่ครับวัสดุดี
ทำไมมันเบาขนาดนี้ครับ
ทองเป็นทองเป็นทองเป็นทอง
ใช่ใช่ พวกนี้คือแบบน้ำหนักเบานะครับแบบของดีคือผมบอกเลยว่าคือเวลาซื้อของเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้พูดว่าคือต้องดูคุณภาพเนาะใช่ไหมเราต้องดูคุณภาพว่าคุ้มไหมคู่ควรไหมกับการซื้อผมบอกเลยว่าคันนี้มันคุ้มจริงๆคือแบบไม่มีที่ติประมาณนี้แต่ว่าโอเคแบรนด์อาจจะเป็นรองนะครับแต่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ขนขิงมาเรียบร้อยคือแบบขิงกับคันอื่นได้เลยผมบอกเลยซื้อรถแพงๆเนี่ยมีตัวนี้ให้มาไหม
อืม
อ่ะ
เนี่ยนะ
มีตัวนี้ให้มาไหมไม่มี
ไม่มีต้องไปติดเอง
ใช่ครับอ่ะซื้อรถแพงๆเนี่ยแฮนด์เนี่ย integrate ไหมอ่ะมา integrate ไหมไม่มีนะครับซื้อรถมาแพงๆเนี่ยนี่มีเบาะ 3D ไหม
ไม่
ไม่มีใช่ครับคือแบบ
ไม่มีใช่ไม่เคยเห็น
ตัวนี้แบบว่าขนขิงมาเรียบร้อยผมบอกเลยกล้าขิงกับคันอื่นน่ะพูดง่ายๆดูสีครับคันนี้สีแบบทำงานมาขาวจั๊วครับผม ผู้ชายนะเราชอบแบบขาวๆเนียนๆอย่างนี้ <laughs> นี่ครับใครจะมาสู้ครับราคาแบบว่า
โอ
37,900 มาขนาดนี้ผมบอกเลย
้
แบบ จัดเต็ม
จัดรับปีใหม่เนาะ
น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
8.6
น้ำหนัก
8.6 ไม่ถึง 10
8.6 บวกลบนะครับบวกลบ 8.6 นะครับตัวนี้ก็คือแบบจัดเต็มอะราคาแบบอย่างไม่แพงเลยผมบอกให้ชุดขับอย่างเดียวที่เราบอกนะครับ 25,900 ตัวนี้นะครับชุดขับอย่างเดียวเฟรมอีกล้ออีกนะครับเบาะอีกแฮนด์อีกคือคุ้ม
เฉพาะชุดขับก็เกินครึ่งราคาเลยนะ
คันนี้คุ้มแล้ว ใช่ครับ
เกินครึ่ง
feeling ของรถตัว R10 Pro คันนี้นะสังเกตว่าเฟรมเนี่ยมัน aero เฟรมมันหนาหลายๆคนชอบตัวทรงรถของคันนี้นะครับเฟรมมันหนามัน aero นะครับ มันก็จะเหมือนกับพุ่งไหลดีละกันพุ่งไหลดีแต่ผมเชื่อว่าถ้าคันนี้เนี่ยอยากให้ปั่นดียิ่งขึ้นนะอันนี้จากความคิดส่วนตัวเลยนะต้องไป up ล้อหน่อยนึง เพราะว่าน้ำหนักตัวรถตอนนี้มันค่อนข้างมีน้ำหนักแต่ว่าพอหนวกกับเฟรมที่เป็น aero นะครับพอรถมีน้ำหนักเนี่ยมันจะไม่ค่อยกระชากเพราะฉะนั้นให้ไป up ล้อเพิ่มสมมติโอเครถราคาถูกและให้เราไป up ล้อเพิ่มอีกสักหมื่นสองหมื่นมันจะไหลลื่นได้ดีขึ้นมันจะกระชากได้ดีขึ้น
เอาเป็นล้อคาร์บอนเลยละ
ใช่ครับเอาติดไปหน่อยครับล้อของเราก็มีครับ20,000ประมาณนี้
นะ
ถ่ายพนุครับมีล้อครับมีล้อให้เลือกนะครับหมื่นต้นๆมี หมื่นกลางๆมีก็ติดล้อไปเพราะว่ารถมันถูกแล้วรถมันให้มาแบบราคาไม่แพงนะเราก็ติดล้อไปประมาณนี้
ก็คือว่าที่ร้านเนี่ยสมมติว่าเราแกะมาเราอยากอัพล้อเลยตอนซื้อรถอยากอัพล้อเลยสามารถ
ครับ
turn ได้ไหม
turn ได้ครับ turn ได้
นี่
turn เป็นเศษเหล็กได้ครับเอาไม่ใช่
<laughs> นี่ก็คือว่าสมมุติว่าเราเอารถเนี่ยแล้วเราอยาก
ครับ
up ล้อที่เมื่อกี้บอก up ล้อเนี่ย
ครับ ครับ
เราเอานี้ up เลย
ได้
เดี๋ยวทางร้านรับให้เลย
เอายางไปใส่ล้อใหม่ใบดิสไปใส่ล้อใหม่จ่ายแค่ค่าล้อพอ
เปลี่ยนให้เลย นะแล้ว
ไม่จ่ายแค่ค่าล้อพอ
ใช่ไหมแล้วอันนี้ก็เดี๋ยว turn เอา
ใช่ครับเดี๋ยว turn
นะได้เลย
อัปเกรด
เอาประมาณนี้ใช่ครับ
อัปเกรดได้เลยเนี่ย ทีเดียวไปเลย
ก็ใช่
ใช่เพราะ
นะ
ออกไปปั่นได้เลย
รถมันถูกอยู่แล้วเราก็จัดเต็มที่
ใช่อาจไม่ต้องจ่ายเต็มก็ได้
ใช่ครับ
นะล้อไม่ต้องจ่ายเต็ม
ประมาณนี้
เปลี่ยนดุมเปลี่ยนอะไรให้เลย
ไม่พิเศษให้ได้อยู่แล้ว
ใช่ครับดูทรงของเขาผมชอบนะทรงสวย
สวยมากทรงสวย
ทรงสวยเลย
ใช่ใช่ใช่
มี3สีนะครับสีขาวสีเทาแลมโบ
นี่
สีดำแบ็คแมนครับผม ดำแบบ
ไซส์
ไซส์มีทุกไซส์เลย
ไซส์
มีทุกไซส์เลย
ทุกคนตั้งแต่150 จนถึง
ผู้หญิงผู้ชายปั่นได้หมด
ได้หมดเลยจนถึง190เลยครับนี่ไซส์ใหญ่ๆ
โอ้
อ๋อ
คันนี้คือไซส์ใหญ่สุดนะครับสีดำ
นี่ฮะ
ผู้หญิงไซส์มินิ
นั้นผู้หญิงโอเคผู้หญิงได้สบาย
ผู้หญิงไซส์
ใช่ครับ
สบาย
มินิกับผู้ชายสูงๆอย่าง
ใช่ใช่ประมาณนี้
ไซส์ต่างกันราคาต่างกันไหมฮะ
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างนะ
ไม่ต้องว่าเอ้ยจ่ายตัวนี้ให้มาเยอะแล้วเราต้องจ่ายตังค์เยอะนะครับไม่ต้องจ่ายสำหรับใครที่หารถอยู่ตอนนี้เอ้ยอยากได้แล้วจะสั่งที่ไหนนี่ตรงนี้เลย
เออใช่
อ๋อ
นี่
085-191-0524 หรือว่า add ไลน์ BikeSure นะครับเขาบอกเลยว่ารถรุ่นเนี้ยคุ้มที่สุด limited ที่สุด บางทีเนี่ยรถต่อไปเนี่ยเบาะเขาอาจจะเปลี่ยนสเปคมาหรือว่าแฮนด์เปลี่ยนสเปคมาอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารีบซื้อได้รีบซื้อถามว่าเฮ้ยมันจะเปลี่ยนสเปคยังไงบางทีเบาะมันหมดแล้วนะครับมันก็ให้ตัวธรรมดามานะครับมันก็จะเปลี่ยนสเปคได้ในงวดต่อๆไปในรถต่อๆไปแต่เฟรมตัวอะไรหลักๆยังเป็นตัวเดิมอยู่เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าใครรีบเนี่ยรีบสั่งซื้อเลยเพราะมันเพิ่งเข้าจริงๆ
ครับ
จากตัว Twitter นะครับจากค่าย Twitter ของเราตัวนี้นะครับ
กี่คันครับ
ถือว่ามากี่คันมี
ถ้าเกิด ตอนนี้มี support กี่คัน
support ลูกค้า
มา ได้เรื่อยๆเลย
มาได้นะ
ได้เรื่อยๆเลย
ตอนนี้นะ
ใช่นะตอนนี้
แต่ถ้าหลังตอนนี้อาจจะไม่ได้ละ
อาจจะไม่ทันนะ
ใช่ครับก็มาแกร่งแย่ง
อาจจะหมดไปเรื่อย
ต้องรีบกันมาค่ะรีบ
ชิงดีกันหน่อย ใช่ครับ
ๆนะช่วงปีใหม่
ช่วงปีใหม่
ใช่
มีปิดไหมร้าน
ไม่ปิดด้วยนะครับมาลองมาดูของกัน
ไม่ปิดเลย มาได้เลยช่วงปีใหม่ธันวามกราไปยันวันเด็กไม่ปิด
นี่รีบมา
ใช่ครับใช่ครับผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะสำหรับถ้าผมบอกว่าสวยจริงคุ้มจริงเนี่ยคือมาดูได้เลยแล้วก็คุ้มต่อให้แนวความคิดนะครับเฮ้ยจะเอารถแบรนด์นั้นดีไหมรถแบรนด์นี้ไหมตอนนี้
เลย
37,900 ใช่ไหมครับเอาซื้อไปปั่นก่อน พอซื้อไปปั่นเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะอะไรเนี่ยอะไรพวกเนี้ยดีหมดเลยผมบอกให้ Shimano 105 ได้แล้วล้อจะเปลี่ยนล้อหรือไม่เปลี่ยนก็ดีแล้วเป็นตัว central lock และ 12 speed และ อยากจะเปลี่ยนเฟรมอย่างเดียวลูกค้าไปหาเฟรมมาจับยัดใส่คันนี้เฟรม 2-3 หมื่นก็ได้เช่นเดียวกันจับสลับเปลี่ยนย้ายก็ได้แล้วเรียบร้อยสามารถเปลี่ยนรถได้อย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับตัวนี้สำหรับเจ้าตัว TW R10 Pro ใช่ครับผม TWR 10 Pro คันนี้